โดยรอบนั้นเป็นน้ำขุ่น ทั้งหมด พอข้าพระพุทธองค์จุ่มบาตรลงแค่นั้นนะน้ำเป็นน้ำใสทั้งหมดบริเวณ ประมาณเมตรหนึ่ง เป็นน้ำใสบริสุทธิ์ ไม่มีตะกอนพระเจ้าข้า อัศจรรย์ใจจริงพระพุทธเจ้าข้าอานนท์เธออย่าอัศจรรย์ใจเลยนี่เป็นอานิสงส์แห่งบุญที่ตถาคตได้สร้างไว้ในภพกลางก่อน บ่แม่นอานิสงส์พุทธานุภาพบ่แม่นพุทธานุภาพบ่แม่น บ่แม่นเทวตานุภาพบ่แม่น เป็นอานุภาพแห่งแห่งบุญบุญญานุภาพอานนท์ นี่คือบุญญานุภาพนะ ครั้งที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัว จูงงัวไปกินน้ำมันน้ำมันขุ่นดึงไปดึงไปไปกินน้ำใสนะบ่ให้มันกินน้ำขุ่น น้ำใสมันอยู่อีกบวกนึงดึงไปดึงไป ดึงไปกินน้ำใส มันก็ทั้งดึงทั้งคืนนะงัวแต่ก็ด้วยอานิสงส์แห่งจิตเป็นกุศลนั้น พระตถาคตจังบ่ได้กินน้ำขุ่นเพราะว่านั้น ขุ่นบ่ได้ก็เป็นน้ำใสด้วยอานิสงส์แห่งการ บุญเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ เป็นเหตุ ฉะนั้นแล้ว กุศลต่างๆที่เราสร้างมาบุญต่างๆที่เราสร้างมาอย่าได้นึกว่าเล็กน้อย อย่างเช่นเฮ็ดดีกับพ่อกับแม่เฮ็ดดีกับลูกกับหลานอย่างนี้ มีความรักความเมตตากับลูกกับหลานกับสัตว์สาวาสิ่ง มีความเมตตากับบ้านกับเมืองเฮ็ดดีกับบ้านกับเมืองอย่างนี้ตั้งจิตอธิษฐานเอาบ่แม่นเฮ็ดลอยๆตั้งใจ ตั้งใจให้เป็นจิตอันบริสุทธิ์แล้วเราก็ทำกระทำในสิ่งนั้นเชื่อแล้วว่าสิ่งนี้เป็นบุญสิ่งนี้เป็นความดีต้องเชื่ออะไร ว่ามันเป็นความดีแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นแล้วก็ทำลงไป ตั้งจิตก่อนเลยตั้งจิตว่าผู้ข้าต้องการจะทำสิ่งที่เป็นให้เป็นประโยชน์เกื้อกูล แก่แก่ชนทั้งหลายแก่คนทั้งหลายเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พี่แก่น้องเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ เมื่อตั้งจิตจังซี่แล้วเราก็เฮ็ดลงไปคือจังมื้อนี้แหละเราเข้าใจแล้วว่าบุญมี เราจึงทำลงไป บัดนี้โดยที่สุด <coughs> บุญอันใดที่สิปรากฏได้ง่าย ตั้งใจเฮ็ดอย่างเด็ดขาดตายเป็นตาย ขอให้ได้เฮ็ดขอให้ได้ทำจังซี่บุญอันนี้สิให้ผลเร็วตายเป็นตายบ่ย้านหยังจังซี่ มันสิให้อานิสงส์เร็วบุญอันนี้ ทีนี้ เว้าเรื่องบุญอานิสงส์แห่งบุญบุญใดที่ได้หลายที่สุดอานิสงส์หลายที่สุด กว่าบุญทั้งปวง มีอานิสงส์มากมายกว่าบุญทั้งปวง คือบุญนั่งสมาธิภาวนา โอ้ยผู้ข้าบ่มีเวลาดอก เฮาหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก นี่สามเทื่อสามเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ เฮ็ดคู่มื้อก็เฮ็ดได้สามสามเทื่อบ่ต้องเอาหลายสามเทื่อ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกส่ำนี้เป็นบุญบ่เป็นบุญมหาศาล แต่ต้องเฮ็ดคู่มื้อก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนใหม่ๆหายใจเข้าหายใจออกให้มันได้สามเทื่อก่อนสิเฮ็ดงานลงมือทำการอิหยังก็ตาม ให้มันได้สามเทื่อเวลามีสิ่งที่กระทบจิตกระทบใจก็ตามหรือว่าดีใจก็ตาม หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ให้มันได้สามเทื่อ ก่อนจังเว้า ก่อนจังไป จังซี่ก่อนจังทำให้มันได้สามเทื่อก่อนจังเว้าก่อนจังทำ ทุกครั้งเฮ็ดดุๆบัด ให้มันเป็นชีวิตประจำวันของเรา คือเขาว่าให้ก็อย่าเฝ้าเครียดหายใจเข้าหายใจออกซะก่อน โบราณเพิ่นว่า ให้มันได้สิบเทื่อ ส่วนตัวอาตมาเจ้าของผู้เว้านี่ บ่จำเป็นต้องฮอดสิบฮอดสามมันก็เกิดอานิสงส์นับบ่ถ้วนแล้ว คันได้ฮอดเจ็ดแฮ่งดีบัดนี้ แต่คนเฮามันบ่มีเวลาฮอดเจ็ดให้มันหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สามจังซี่แล้วเฮาจังเว้าสิเว้าหยังก็ตามเว้าเรื่องที่หนักหนาก็ตาม ใจเฮามันสิสงบลงบัด นั่นคืออานิสงส์ของสมาธิ เฮ็ดให้เป็นชีวิตประจำวันบุญอันนี้สิสะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยหลายและก็มีอานิสงส์มาก มากกว่าทานทั้งปวงมากกว่าบุญทั้งปวงบุญในการนั่งสมาธิ ฉะนั้นแล้วเวลาเราไปไปไปที่ต่างๆมีโอกาสทำก็ทำโลดสมาธินะบ่ต้องเฮ็ดหลายสามเทื่อคือว่าเฮ็ดดุๆเป็นหยังเราสิเฮ็ดบ่ได้สามเทื่อฉะนั้นแล้วอย่าไปอย่าไปคิดว่าบ่มีเวลาทำสมาธิ การทำสมาธิบ่ได้จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงบ่แม่นแนวนั้น ให้เฮ็ดดุๆเฮ็ดบ่อยๆมืนตาอยู่ก็เฮ็ดได้หายใจเข้าหายใจออกเป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้ฉะนั้นแล้วอย่าได้ประมาทในบุญในกุศล ว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยที่สิบ่ให้ผล พระพุทธเจ้าว่าบุญนั้นให้ผลแน่คือจังนิทานที่ว่าให้ฟัง ให้ผลแน่ๆบุญตรงกันข้ามกับบาปก็อย่าประมาท ให้ผลแน่คือกันนะ อย่าประมาทเด็ดขาด มีโอกาสหลีกได้หลีก บาปบุญนะมีโอกาสเฮ็ดหมายความว่า หมายความว่าโอกาสที่เหมาะ